ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของ SUZUKI ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 นะฮะมอเตอร์โชว์ 2020 รถที่เป็นไฮไลท์ของบูธก็คันนี้เลย SUZUKI XL7 นะฮะเป็น All New เป็นโมเดลใหม่เลย ผลิตจากอินโดนีเซียนำเข้าโดย SUZUKI Motor ประเทศไทย ก็เป็นรถเบนซิน 1,500 ซีซีแต่ทำรถมา เป็นรถ crossover 7 ที่นั่ง มีเกรดเดียวเลย ราคาจำหน่าย 779,000 บาท นะครับก็เป็นเบนซิน 1,500 เกียร์ออโต้ 4 สปีด เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองมาดูกันนะครับ รถสไตล์เนี่ยกำลังมาสูงขึ้นมาหน่อยนะ crossover มาจาก SUZUKI Ertiga นั่งได้ 7 คน แล้วก็ body เขาใหญ่ดีด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะฮะก็จูนมาทำอัตราบริโภคเชื้อเพลิงระดับ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 15 เนี่ยทำได้นะฮะผมไป test มาแล้ว ไปทดสอบมาแล้วนะครับ ก็ภายในหน้าตาเนี่ยเหมือน SUZUKI Ertiga แต่ตกแต่ง trim ที่มันดูดีกว่านะครับเนี่ยครับลายแบบเหมือน Kevlar นะ เป็นตกแต่งสีดำแล้วก็สีโลหะ ก็สวยดีจอ 10 นิ้ว ดูหนังฟังเพลงได้นะฮะ เอาหนัง save ใส่แฟลชไดรฟ์ thumb drive มาเสียบภาพขึ้นจอไม่พอเสียงเป็น surround ด้วย Air Auto ก็ดูดีเลยทีเดียว ก็ไม่ต้องมีเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าอะไรมากมายนะครับ ขับเหมือนรถเบนซิน 1,500 ที่เราใช้กันมานานนะครับ แต่เอามาอยู่ใน body ที่มันใหญ่ขึ้น ปรับเรื่องของ การฉีดน้ำมัน อัตราทดเฟืองท้ายต่างๆ ให้มันขับคล่องตัวนะฮะจูนยางที่มันยึดเกาะดียิ่งขึ้น ก็โอเค ยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้รถพวกนี้ความสบายใจอย่างแรกก็คือเรื่องของความทนทานนะฮะรถก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย อะไหล่ถูกนะรถซูซูกิ จุดขายอะไหล่ถูก ศูนย์บริการเวลา ผมไป test drive รถยนต์ซูซูกินะ ถ้าเป็นซูซูกิเขาคงน้อยใจนะ จะต้องมีคำถามเข้ามาว่า ห่วงเรื่องศูนย์บริการนะครับ มีศูนย์เยอะไหมจะไปเข้าที่ไหน เขานี่เป็นร้อยศูนย์บริการนะครับ เทียบว่าจังหวัดประเทศไทยเนี่ย70 กว่าจังหวัด เขาศูนย์เป็นร้อยแล้วก็เหมือนปี 2020 นี่จะ 120 130 แล้วนะ ก็ศูนย์บริการเยอะครับ มาลองดูมาลองจับนะครับ นี่ลองนั่งกันได้พาครอบครัวมา เพราะว่ารถนี่เป็นรถ 7 ที่นั่งด้วย สำหรับ XL7 เดี๋ยวรีวิวนะครับ ผมมีรีวิวตอนเปิดตัวไปแล้ว รีวิวทดลองขับ เดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็มาลอง จับลองดูลองนั่งนะฮะมาซื้อรถพวกนี้นี่ เต็มที่ได้เลยนะครับเขาไม่ห่วง แล้วก็เราลงจากบูธซูซูกินะฮะคู่แข่งเขาเป็นใครเราก็ไปเปรียบเทียบได้อีก คู่แข่งเขาก็ต้องเป็น มิตซูบิชิอยู่ตรงกลางเลยนะครับ นะก็เปรียบเทียบได้ส่วน อันนี้ฝาแฝดของเขา นี่ SUZUKI Ertiga ก็ยังขายดีอยู่นะครับ รถใช้ได้นะฮะ คือ ลูกค้า Ertiga ที่แบบเห็นรีวิว XL7 ออกมา ใครก็บอกว่ามันดีกว่านะครับนั่งขับดีกว่านะประหยัดน้ำมันกว่าอะไรก็ขั้นกว่านะครับ ไม่ต้องน้อยใจก็คือมันหลายเหตุผลนะตอนนี้ Ertiga แคมเปญก็ดี นะครับ และที่สำคัญ ผมเจอคนที่แบบ อันเนี้ยจอดเทียบกันนะครับมีคนที่ชอบรถ Ertiga คือชอบอ่ะคือรู้ทั้งรู้ว่า XL7 เนี่ยจะขายในเมืองไทยเมืองนอกคืออินโดนีเซียเปิดตัวแล้วเห็นรูปรถเห็นอะไรแล้วนะครับตัดสินใจจองได้เลยคือเขาชอบ รถสไตล์เนี่ยมินิ MPV เนี่ยมันครอบครัวจ๋ามากคนชอบรถตัว Ertiga ก็ยังมีอยู่เยอะครับเขามี2เกรดอันนี้ตัวเริ่มต้นเขาแต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับคนที่ใช้ Ertiga คือ XL7 เข้ามาใหม่อ่ะภาพมันก็ต้องแบบนำเสนอเยอะหน่อยนะฮะ นี่อันนี้ XL7 สีดำสวยดี XL7 นี่สีดำ เนี่ยพอใส่ชุดแต่งแล้วแบบ ดูดุดูอะไรเงี้ย แล้วก็ สีส้มอยู่บนเวที ผู้บริหารกำลังให้สัมภาษณ์อยู่อันนี้ก็จะน่าจะเป็นสีขายอีกสีหนึ่ง โดยรวมรถมันแบบ ทำรถออกมาสวยนะ อ้าวมาดู XL7 แต่ง นะฮะโอ้โห แต่งขึ้นเหมือนกันนะ ของเดิมติดรถมาก็เข้าแล้วอันนี้แต่งพวกนี่สติกเกอร์สีแดง ติดเข้าไปคือเป็นแต่งที่แบบไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่ง แบรนด์นอกมาใส่ แต่งเป็นพวกขอบสติกเกอร์นะครับตามสไตล์ของเราก็แต่งขึ้นดีประหยัดดีครับอย่างนี้ มีชุดแต่งของ SUZUKI เอามาครอบก็ทำให้รถดูหรูขึ้นไปอีก ก็มาชมกันได้นะครับติดหลังคาดำแล้วนี่เขาเอาสติกเกอร์มา wrap ที่ราวหลังคาอีกก็เป็นสไตล์ที่เราสามารถ custom แต่งให้มันเป็นสไตล์ส่วนตัวเราได้แต่งเองนะฮะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วแต่งทีละอย่างสองอย่างก็ได้สวยดีเป็นชุดแต่ง SUZUKI Sport นะครับนี่ SUZUKI Sport สวยดี นี่ไงกันรอย ลองดูนะครับ นี่คันนี้ ผมยังยืนยันเหมือนที่เคยพูดนะครับว่า รถที่ ซูซูกิประกอบในประเทศนะครับแล้วเป็นรถที่ผมคิดว่าสมรรถนะดีสมราคาแล้วก็พื้นฐานทางวิศวกรรมของรถเนี่ยถือว่าทำมาแบบโอเคก็ยังเป็น SUZUKI Swift เหมือนเดิม Swift พื้นฐานรถเป็นรถที่ดีมากนะแต่บางคนอาจจะมองว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้เขามีรถเล็กแต่เครื่องแบบพันเทอร์โบ แรงกันเป็นร้อยแรงม้าแล้วอะไรเงี้ย90กว่าแรงม้าไม่พอแล้วอะไรเงี้ย คือจริงๆมันเป็นรถที่ดีนะขับสนุก เพราะว่ากว่าที่เราจะไปใช้แรงม้าสูงๆนะครับวิ่งกัน 130-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คือพื้นฐานของรถมันก็ไปไม่ถึงมันเหมาะกับรถเดินทางใช้งานในเมืองเดินทางท่องเที่ยววิ่งไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถพวกนี้มันจะนิ่งมาก อันนี้เป็นรถที่ขับดี และโดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่น GLX เนี่ย ขึ้นไปนะครับจะได้ดิสเบรก4ล้อ ถ้าต่ำกว่านี้เป็นพวก GL อะไรเงี้ยมันจะหน้าดิสหลังดำอันนี้คือดิสเบรก4ล้อ ถ้าซื้อ Swift ส่วนใหญ่ผมก็จะเชียร์ให้ซื้อรุ่น GLX ขึ้นไปเขาจะมี GLX แล้ว GLX Navi ถ้า GLX นี่ถือว่าโอเคเลยนะ body มันแบบกระทัดรัดนะอย่างกับรถพวกรถคานนะครับสนุกมากระบบรักษาเสถียรภาพในการทรงตัวก็เป็น ESP นะครับเป็น Continental ทำให้ รถที่เป็นรถขายดีของเขาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ SUZUKI Ciaz ตัวนี้เป็นโฉมปี 2020 ด้วย ผมถามทางผู้บริหารเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พอคู่แข่งมีรถที่เป็นพวกเทอร์โบกระทบไหมยอดยังเดินดีอยู่ไหมเขาบอกยังเดินดีอยู่ เพราะผู้บริโภคเนี่ยกลุ่มหนึ่งจะซื้อรถตอนนี้นะครับจะคิดมากจะศึกษาเยอะ พอไปรู้ว่าพวกรถพันเทอร์โบสัก 6,000 ถึง 7,000 กิโลเมตร ไม่ถึงด้วยนะ ถ้ารถวิ่งเยอะความร้อนสะสมสูงเนี่ย 6,000 กิโลเมตรต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เพราะว่าน้ำมันเครื่องเสื่อมคุณภาพนะครับ พวกนี้เช็คระยะทุกหมื่นโล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกรดศูนย์หมื่นโลไม่กี่ตังค์นะใช้งานสมบุกสมบันได้เหมือนเดิม เขาก็จะสบายใจนะครับ เพราะว่าแคมเปญโปรโมชั่นราคารถอะไรเงี้ยคือถูกแล้วก็ได้ใหญ่ไม่ต้องซิ่งอะไรมากนะครับ การใช้งานเดินทางไกลก็ทำได้ ก็คนที่คิดเยอะนะครับ ศึกษาเยอะกลัวพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ยังใช้พวก Ciaz นะฮะหรือแม้แต่ Celerio อะไรพวกนี้ก็ยังได้อยู่ อันนี้เป็นรุ่น Celerio ฉลอง 100 ปี SUZUKI นะครับ SUZUKI เพิ่งครบรอบ 100 ปีของแบรนด์ SUZUKI ไป ทางประเทศไทยเขาก็ออกรุ่นนี้มา จะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ มีเฉพาะรุ่นเซเลนะฮะ อันนี้เป็นเบนซิน 1,000 ซีซีและเล็กลงไปอีก ก็เป็นรถญี่ปุ่นป้ายแดงนะครับ ที่เราสามารถใช้เงินออกรถได้ถูกสุดแล้วตอนนี้ แล้วก็มีแคมเปญโปรโมชั่นก็ยิ่งถูกลงไปอีก สำหรับ Celerio เครื่อง 1,000 ซีซีนะครับ นี่ รถขับดีนะ ผมเคยขับไปเชียงใหม่ รถขับดีใช้ได้ แต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ย มันก็จะไม่เท่าพวก Swift ไง แล้วก็รถเขาจะแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นง่ายๆ รถญี่ปุ่นที่เป็นพวก K-car 660 cc เนี่ย วัสดุอุปกรณ์หน้าตามันจะคล้ายๆอย่างนี้ ใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเช่าขับนะ อันนี้จะญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ และที่ผ่านมากลายเป็น Celerio ขายดีอีกต่างหาก อย่างที่ผมบอกไปแหละนะวันที่ใช้เงินออกรถเนี่ย คือใช้เงินน้อยมาก หรือแทบจะไม่ต้องจ่าย หลายๆคนก็ มีรถใช้ที่บ้านมีกระบะคันใหญ่ๆแล้ว แต่คันนี้จะใช้เข้าไปในตลาดที่มันแบบ จอดรถยากเนี่ย เอาคันนี้ไปจอดง่ายๆนะ ก็ถือว่าขายดีนะฮะงงเหมือนกันเซเลกลับมาขายดีในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีหรือช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็มี Swift มาโชว์เรื่องแต่งปกติเขาแต่งสปอร์ตคราวนี้แต่งเป็นคลาสสิกนี่คันนี้ ก็มาชมได้ผมคิดว่าวันที่รอบประชาชนทั่วไปอาจจะมีรถเข้าเพิ่มมากกว่านี้นะครับอันนี้ตกแต่งให้ดูล้อแบบคลาสสิกนี่ ไปได้อีกเดี๋ยวผมพาไปดูสีส้มบนเวที อันนี้ Ertiga GX ปี 2020 ล้อจะเป็นลายใหม่แล้วก็อันนี้คือสีใหม่เนี่ยครับ ก็คนละสไตล์เลยอ่ะ คือ เครื่องเกียร์นะครับพื้นฐานเดียวกันรถพื้นฐานเดียวกันกับ XL7 แต่เหมือน XL7 มันแบบ ใครก็บอกว่ามันดีกว่าคือออปชั่นน่ะมันดูเป็น GLX ไอ้นี่มัน GX ไง นะฮะเหมือนออปชั่นมันน้อยกว่าหน่อยนะ แต่ผู้ใหญ่น่าจะชอบนะ ยังมีคนชอบไหมดีไซน์แบบลายไม้ นะครับ อันนี้คือ สีม่วงแดงมาลองดูมาลองคุยแคมเปญโปรโมชั่นนะครับยิ่ง XL7 ออกมาแล้วแบบนี้ยิ่งมากด แคมเปญโปรโมชั่นของตัว Ertiga ได้อีก เนี่ยครับผมบอก Swift นี่แต่งขึ้นมากด้วย ดูคันนี้คือซื้อไปเนี่ยถ้าได้ไปแบบนี้คุณแค่ไปเปลี่ยนล้ออย่างเดียวเพราะล้อเป็นล้อกระทะ Dual Jet คนลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเขาเล็กแต่ขับสนุกประหยัดน้ำมันนี่1สูบ2หัวฉีดตัวนี้คือเบนซิน 1,200 ซีซี 4 สูบแล้วก็1สูบ2หัวฉีดด้วยตัว Dual Jet สเปรย์น้ำมันเท่ากันนะครับพร้อมๆกันแต่สเปรย์แบบว่าเป็นฝอยทีละนิดทีละนิดทำให้มันประหยัดมากขับสนุกด้วย Dual Jet ขายได้เรื่อยๆนะฮะ แต่งขึ้นเหมือนกันนะตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับก็ไม่มีโคมโปรเจคเตอร์เลนไฟ Daytime Running Light อยู่ข้างล่าง ตัวนี้ก็เป็นตัวขายอีกตัวหนึ่งแล้วก็ SUZUKI ยังมีรถอีกโมเดลหนึ่งนะครับที่ต่างจังหวัดก็ขายดีด้วยก็คือ SUZUKI Carry ตัวนี้เป็น Carry ใหม่นะครับผมเคยมีรีวิวเหมือนกันไปหาดูได้ปกติเขาแต่งเป็น food truck มาโชว์นะครับเป็นร้านอาหารเคลื่อนที่นะฮะอันนี้แต่งให้ดูเป็นแบบเหมือน gift shop นะแต่นี้เขาต้องมีลิขสิทธิ์นะกับโดราเอมอนก็ลองติดต่อทางศูนย์บริการต่างๆดูนะครับว่าค่าตกแต่งต่างๆเป็นอย่างไรเขามีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนแล้วแต่คุณจะเอาอะไรว่าตกแต่งให้มันดูแบบเรียบหรูหรือเอาฟังก์ชันการใช้งานน้ำไฟนะครับเอาอะไรบ้างเขาทำได้นะฮะลองดูสำหรับยุคต่อไปที่ New Normal นะฮะอาจจะเราออกจากบริษัทเปลี่ยนไปเป็นค้าขายตามความถนัดของเราทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ร้านเราไปตามงานต่างๆงานกาชาดตลาดนัดใน7วันเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปิดร้านแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดขายของ SUZUKI เขานะฮะก็คือ SUZUKI Carry ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบูธ SUZUKI ในงานมอเตอร์โชว์อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันนะครับ